สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ประจำ channel เพชรยนต์รถมือสองของเราทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลหนูได้อีกแล้วค่ะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะ เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานนะ อย่าลืมนะ คลิกลิงก์นะคะ หรือถ้าเกิดมันไม่ทันใจนะ โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย มีแอดมินคอยรับโทรศัพท์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลูกค้านะคะบอกเลยว่าช่วงนี้นะ Toyota Altis ของเรานะเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ มีรีวิวให้ดูกันทุกวี่ทุกวันเลย และคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่บอกเลยว่าเป็นตัวที่ปีใหม่ที่สุดนะคะ ในร้านของเราตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้เลยนะ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใหม่สุดในร้านแล้วนะ คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวสีบรอนซ์เงินรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ ราคาค่าตัวน้องนะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้เดิมโรงงานสภาพรถเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะให้ดูกันว่าคันนี้นะมันเป็นตัว All New มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากตัวโฉมเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะลูกค้าขากดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะ ตอนนี้เรายอด Subscribe หนึ่งแสนขึ้นไปแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ มาชมกันเลย เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะ ชมด้านหน้าเห็นไหมว่าอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ไฟหน้าก่อนเลยนะ ไฟหน้าจะเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตขึ้นโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะ ไฟหน้าไฟหรี่ ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟ daytime เนี่ยจะอยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลย ชุดโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปนะ ได้เป็นโครเมียมหนึ่งเส้นนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะ ดูไปดูมามันก็คล้ายๆแคมรี่เหมือนกันนะคันนี้ กระจังด้านหน้านะคะ จะได้เป็นช่องลมสีดำพร้อมกับมีช่องนะคะ มีเบ้าสำหรับไฟตัดหมอกนะ แต่คันนี้มันไม่ได้ติดมาให้ ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมคันนี้นะ โทรเข้ามาขอสายหนูเล็กนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กแถมไฟตัดหมอกติดตั้งให้ไปเลยนะคันนี้นะจำเลขทะเบียนไว้เลยนะอ่ะถัดมานะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้ม สภาพเดิมสวยๆเลย แต่ว่านิดนึงในเรื่องของยางนะ ลูกค้าอาจจะเห็นแล้วในคลิป ยางเสื่อมนะคันนี้ ยางเสื่อมเราเปลี่ยนให้นะคะ เราเปลี่ยนให้ ซุ้มล้อด้านล่างไม่มีสนิมค่ะนะคะ โช้คเดิมเลยนะ สภาพรถรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตัดต่อเครื่องกับสีกอไม้ตรวจสอบเจอรับซื้อคืนเลย เต็มจำนวนนะคะ เต็มจำนวน มาส่วนของดีไซน์ด้านข้างกันบ้าง ดีไซน์ด้านข้างนะคะ ก็จะได้เป็นโครเมียมนะ ทั้งเส้นเลยนะคะ ด้านบนเนี่ย ตั้งแต่บนจะหลดล่าง ตั้งแต่ซ้ายจะหลดขวาไปเลยนะ ในส่วนของตัวโครเมียม กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้นะ พร้อมกับตัวรุ่นเครื่องของเขา Toyota วี วี ที ไอ นะ ติดมาให้แบบนี้เลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถค่ะคมนะคะ ไม่มีรอยบุดรับลักยิ้มนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิด ถ้าเป็นโฉมปี สิบแปด เนี่ยมันจะได้เป็นมือเปิดที่เป็นสีบรอนซ์เงิน แต่เปลี่ยนไปแล้วนะ ได้เป็นโครเมียมทั้งอัน กุญแจ keyless นะคะอ่ะด้านบนก็มาพร้อมกับตัวกระจก part เดิม โรงงาน ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว part เดิมทั้งสี่บานเลยนะคะ แป๊บหนึ่ง <laughs> สักครู่เดียวนะ รถมันล็อกนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในกันอันนี้กุญแจนะ กุญแจจะเป็น keyless แบบนี้ แล้วก็ลักษณะกุญแจมันดูเรียวขึ้นนะคะ ดีไซน์มันเปลี่ยนไปดูทันสมัยมากขึ้น อ่า เปิดเข้าไป โหภายในดำไปเลยทั้งคันค่ะ คุมโทนสีดำไปเลยนะ ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านซ้ายฝั่งผู้นั่งนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้าย หัวน็อตไม่มีรอยหมุนรอยขยับสภาพสีเดิมเนียนๆนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดตัวรถรายละเอียดเดิมสวยๆนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าใหม่มากๆนะ ใหม่มากๆเลย เดี๋ยวดูฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะคะ แผงประตูฝั่งขวาผู้โดยสารด้านหลังนะคะ หัวน็อตเหลี่ยมสันคมชัดรายละเอียดรถเดิมๆสวยๆนะ นี่ไล่ให้ดูทีละจุดทีละตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะคะ มาเรามาดูในเรื่องของด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายเปลี่ยนนะ นี่ไฟท้ายเปลี่ยนไปนะ ดีไซน์เปลี่ยนไปดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกร้าวสภาพสวยนะ ทรงโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แล้วก็ดีไซน์ในส่วนของตัวโครเมียมนะคะ โครเมียมเขาก็มีการเล่นเป็นเหมือนสีด้านๆนะคะ โครเมียมสีด้านๆ สวยเลยนะ ตัวนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยติดตั้งกระจกไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สาม กระจก part เดิมนะ รับประกันตัวรถเดิมทั้งคันเลยนะ คันนี้เดิมทั้งคันเลยซื้อได้เลย อันนี้มันจะเป็นที่ลากนะคะ ใช้ใช้ลากเวลาที่เกิดว่าเกิดเหตุนะ จะต้องมีการลากรถก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดู ฝาท้ายเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ กดปุ่มค้างเลยนี่ อ่ะ โครงสร้างก่อนเลย จุดรางน้ำต่างๆนะ จุดเม็ดอาร์คนะคะ ลึกๆชัดๆแบบนี้ รางน้ำก็สวยๆเดิมๆ ฝาท้ายก็เดิมนะคะ หัวน็อตอ่ะ เปิดให้ดูนะ นี่ไม่มีรอยหมุนรอยไขเลยนะ โคมไฟก็ยังเป็นโคมไฟเดิมอยู่นะคะ สวยมาก ฝากระโปรงเดิมแท้ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูจุดต่างๆนะ สีไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ สี สีไม่มีรอยโป๊ะนะคะ สวยๆเลย นี่หัวน็อต อ่า นี่ สวยงามนะ จุดรางน้ำของตัวรถคันนี้นะคะ รับประกันในส่วนของตัวรถเลย ไม่เคยโดนชนจากด้านหลังมาอย่างแน่นอน ช่องเก็บสัมภาระ เฮ้ย เหมือนมันกว้างหรือเปล่า เหมือนมันกว้างขึ้นหรือเปล่า ทำไมหรือรู้สึกไปเองนะ เหมือนมันลึกขึ้นนะคะ นี่ อ่ะ อุปกรณ์ ครบชุดนะคะ ยางอะไหล่ เครื่องมือ แม่แรง มีให้ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน ครบชุดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างก็ไม่มีสนิมนะคะ จุดเม็ดอาร์คก็เห็นกันเรียงเม็ดกันสวยๆอย่างนี้นะ เป็นตัวหุ่นยนต์จากโรงงานนะคะ ที่เขาทำมาให้ เพื่อรับประกันตัวรถว่ารถคันนี้นะ ไม่เคยโดนอุบัติเหตุชนหนักจากด้านหลังมา จุดคิว อ่า จุดยาง ตัวซีลยางมะพร้าวเนาะสีเหลืองเข้มชัดเจนแบบนี้เดิมๆมาเลยนะคะ นี่รับประกันตัวรถเลยคันนี้สวยๆซื้อได้นะปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้รถปีใหม่ที่สุดในร้านตอนนี้เลยสำหรับ Toyota Altis นะคะ มาเดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้อง ผู้โดยสารกันบ้างด้านหลังนะคะ ให้ดูชัดๆเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคันนี้จะได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำสภาพเบาะสวยค่ะ ด้านหลังแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะ แล้วก็มีที่ล็อกเด็กด้วย แล้วก็ในส่วนของคาร์ซีทนะคะ ติดตั้งได้เลยคันนี้นะคะป้ายแดงเนี่ยคันนี้ขายอยู่เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันนะหั่นราคาลงมาแล้วนะคะ มีเบาะนั่งสภาพสวยมาก แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาเพิ่มออปชันในเรื่องของแอร์นะคะ ช่วงนี้ประเทศไทยร้อนมากๆเลย ตอบโจทย์มากๆนะ เพิ่มแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วตัวเบาะเนี่ยก็ได้เป็นเบาะหนัง พี วี ซี นะ เป็น bucket seat แบบนี้ นี่ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง เอ้ยให้ดูด้านหน้าดีกว่านะ อ่ะ ฝั่งคนขับนะ ให้ดูเบาะก่อน ตัวเบาะได้เป็น bucket seat นะคะ เป็นเบาะหนัง พี วี ซี แล้วก็มีรูระบายอากาศให้ ลักษณะเบาะอยู่ในสภาพเดิมเลยนะคะ สภาพเดิมสมบูรณ์สวยงามนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วตัวพวงมาลัยเขาใหม่มากค่ะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้ เจ็ด ใบเหมือนเดิมนะ เจ็ด ใบเหมือนเดิม คันนี้ได้เป็นตัวปุ่ม push start ตัวปุ่มเนี่ยมันย้ายไปนะคะ จากด้านขวาไปอยู่ซ้ายอ่าเปลี่ยนจากขวาไปอยู่ซ้ายแล้ว แล้วก็บริเวณคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วมันมียื่นออกมาหน่อยหนึ่งด้วยนะ นี่ ในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงจากโรงงานเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้มันยกระดับขึ้นไป ให้ทรงมันดูสปอร์ตมากขึ้น ตัวนี้ได้แอร์ออโต้มาแล้วนะคะ พร้อมกับตัวเกียร์ออโต้แบบถุงนะ ตัวหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกสภาพเดิมสวยมาก เป็นเกียร์เจ็ด speed เหมือนเดิมนะคะ มีปุ่มกันถนนลื่นให้ปกติเลย มือเบรกก็ใช้เป็นแบบยกเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ สวยๆนะคันนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ อ่ะ แต่ว่าเบาะเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นเบาะแบบปรับเลื่อนเองอยู่นะคะ ของตัว หนึ่งจุดหก จี มันเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะลูกค้าขาของตัวรุ่นเอ้ยไม่ใช่ มันเป็นตัวท็อปสุดของตัว G นะคะ อ่ะ เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก กิโลนะคะ ไมล์เดิมโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราปิดแอร์ดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าไปชมห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเสียงแอร์มันจะดัง อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับตัวเครื่องจะบอกว่ามันก็เปลี่ยนในส่วนของดีไซน์นะคะ ดีไซน์ของตัวรถนะคะ ดีไซน์ของภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ แต่ตัวเครื่องเนี่ยยังคงเป็นเครื่องบล็อกเดิมอยู่นะ เดี๋ยวหาที่เปิดก่อน อ่ะ อือ ตัวเครื่องนะคะจะเป็นเครื่องบล็อกเดิมเลยเครื่อง พันหกร้อย นะคะสี่สูบเรียงแถวนะคะแรงม้าวิ่งได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแรงม้านั่นเองนะก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยถ้าเป็นรุ่นปีใหม่ๆขึ้นไปเนี่ยฝาครอบเครื่องจะไม่มีแล้วถามว่าข้อดีก็ดีนะถ้าไม่มีฝาครอบเครื่องมันก็จะระบายความร้อนออกมาได้ดีขึ้นแล้วก็ให้ลูกค้าเห็นสภาพตัวเครื่องเปลือยๆเลยว่าเนี่ยเครื่องเดิมติดตั้งจากโรงงานนะคะแล้วก็ตัวเครื่องไม่มีการรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดอันนี้เราสตาร์ทเครื่องเอาไว้นะคะก่อนที่จะรีวิวเราก็สตาร์ทเครื่องกันไว้วอร์มเครื่องกันไว้ด้วยนะก็ไม่มีรอยรั่วเยิ้มออกมานะคะในส่วนของตัวรถโครงสร้างเดิมนะฝากระโปรง อ่าถ้าเป็นตัวปีสิบแปดเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้มาครอบปิดให้นะคะอันนี้เขาก็ทำดีไซน์ออกมาให้มันดูมีระเบียบมากขึ้นนะมีอันนี้มาปิดให้นะคะขาโคมไฟไม่มีแตกหักนะ นี่คันหน้านะคะถ้าอยากจะดูมันต้องแกะนะมันก็จะยากนิดนึงนะแต่รับประกันเพราะว่าเราเนี่ยมีทีมช่างนะคะจากด้านนอกเข้ามาตรวจรถให้มากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดตรวจตรวจทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีโครงสร้างรถตัวเครื่องนะคะตรวจหมดเลยนะนี่ตัวแบตนะคะก่อนออกรถเรามีการเปลี่ยนแบตให้น้ำมันเครื่องเราถ่ายให้นะนับศูนย์ที่เราได้เลยอ่าในส่วนของฝากระโปรงก็ฝาเดิมนะคะ มันจะเปลี่ยนตัวปั๊มมาอยู่ตรงขวามือแบบนี้นะนี่ แล้วก็พวกแผ่นเพจสติกเกอร์ต่างๆนะคะอยู่ครบชัดเจนแผ่นกันความร้อนนะคะก็ ใหม่มากนะคะใช้งานได้อีกยาวเลยนะคันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากได้รถเอาไว้ใช้อีกนานๆยาวๆนะคะ Toyota Altis ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอบโจทย์แน่นอนนะคะย้ำราคากันอีกครั้ง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน คันนี้ผ่อนอยู่ เก้าพัน ปลายๆเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะยังไงหนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ